มันเจริญและเสื่อม
เจริญและเสื่อม
มันเป็นธรรมชาตินะ อ้าวโลกนี้มันก็เจริญและเสื่อมที่พูดเนี่ยคือพูดให้ฟังว่ามันเจริญและเสื่อมนะ
โอ้โหพอตั้งแต่ตอนนั้นที่หลวงตานั้นตั้งกี่สิบปีจนมาถึงตอนนี้หลวงตาก็ไม่คิดว่าปัจจุบันมันจะมีขนาดนี้ใช่ไหมครับ
โอ้โหมันเปลี่ยนไป ลองคิดดูดิ ทางเกวียนมีที่ไหนอะแถวเนี้ย
โอ้โห
เมื่อก่อนนี่ทางเกวียนทั้งนั้นแถวเนี้ย <laughs> เขาใช้เกวียนกัน
ฮะ อื
ไม่มีรถหรอกทุก
ม ครับ เอาแค่ที่ถ้ำเมืองนะเมื่อก่อนหลวงตายังบอกโทรศัพท์ไม่มีเลย
ไม่มีอะใช้เกวียน
โอ้โห
เพราะเขาบอกว่าไปเมืองนะเนี่ย แถวเชียงดาวเขาส่ายหัวกันนะ เขาไม่ไปกัน
ครับ
มันไกลเนี่ยตุ๊
โอ้โห
มันไม่มีรถนะต้องเดินเข้าไป คือรถโดยสารมันไม่มีเข้าไป
อืม
เวลาหน้าฝนไปไม่ได้ ทางมันลื่น
ครับ
มันเป็นดินมันลื่นมันก็ฟรีอยู่นั่นแหละ พอเราไม่ไป
แต่หลวงตาก็เลือกที่นั่นเนี่ย
มันน่าอยู่นะ
ฮะ
ไม่ได้เลือกนะมันน่าอยู่ก็เลยอยู่นะ
<laughs>
กะว่าจะเข้านู่นเข้าพม่า
ครับ
กะว่าจะไปพม่านั่นนะ
อืม
แต่ไม่ได้ไปก่อน
ครับ เมื่อกี้หลวงตาพูดเรื่อง ใครอยากฝึกเนี่ย คือเอาเต็นท์ไปกางตามจุดต่างๆแล้วก็ไปอยู่ตามที่ที่เราไม่เคยอยู่อันนั้นนะฮะมันช่วยเราฝึกเรื่องอะไรฮะ
มันจะไม่ มัน คือถ้าอยากให้จิตมัน รวมเร็วๆเนี่ยต้องหาที่น่ากลัว
อ๋อที่ที่เราไม่ชินไม่คุ้น
มันน่ากลัวนะทุ
ครับอืม
ลองไปดูสักคืน
ฮะ
ใช่ไหม ไปที่มัน ที่ไหนมีผีดุๆก็เข้าไปเลย
อืม
ตรงไหนที่คนตาย ได้ข่าวว่าคนตายเนี่ยขออนุญาตเขาแถวนั้นเขาให้กางเต็นท์อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะมาแผ่วิญญาณแถวนี้ว่างั้น
ครับ
ตุ๊กกล้าไปไหมล่ะ
อืมอยากพิสูจน์
ถ้ากล้าไปตุ๊กก็อยู่ในคำสวดแล้วตอนนี้
อ๋อ
<laughs> ตุ๊หนีไม่พ้น
<laughs> ตั้งใจสวดเลย
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมากันนะโมพุทธายะ
<laughs>
จะไม่ไปไหน
หลวงปู่อยู่กับผมนะครับมันมาแล้วมันมาแล้วนะ <laughs> โอ้
ประมาณนั้นแหละ ทีนี้ตู้ชินแล้ว ไม่น่ากลัวแล้วก็ย้ายแล้วตอนนี้
อ๋อไอ้ผีพวกนั้นวิญญาณพวกนั้นแล้วก็ซีแล้วรู้จักกันแล้วแผลให้แล้ว
2-3 คืนมันก็คุ้นแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าคืนใหม่ๆเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ
โอ้โห ก็เปลี่ยนที่ก็เหมือนพระธุดงค์นะที่ท่านหาที่ต่างๆปักกฎ
เหมือนกันนะ เหมือนกัน ที่เขาธุดงค์ไม่ใช่เขาเดินไปเรื่อยเฉยนะทุ
ไม่ใช่ฮะ
ใช
เดิน่ถนนเนี่ยนะฮะ
เขาเดินไปหาที่ที่ฝึกแล้วเนี่ยจิตมัน ควบคุมได้อะจิตมันเบาจิตอะไรเขาก็อยู่นานๆหน่อย
ครับ โอ้ เพราะครูบาอาจารย์ที่เราดูประวัติท่านก็ล้วนแต่ธุดงค์กันทั้งนั้น
ถูกนะ
ฮะ
หรือไม่ท่านก็อยู่ในห้อง
อยู่ในห้องอยู่ในกุฏิอยู่ใน
ใช้การบังคับ
ครับ
เหมือนมีองค์หนึ่งในห้องนะ
อ๋อจะอธิษฐานอยู่
ปีหนึ่ง
ครับ
ต้องไปเที่ยวดูท่านหน่อยนะว่าท่านตาเหลืองหรือยัง เบอร์หรือยังอะไรประมาณนี้
เดี๋ยว อ๋อเปิดหน้าต่างทักทายหน่อยนะ
ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวเหมือนแม่ชีที่ถ้ำนะ
คือ ใครอยากผอมบ้างล่ะ มีไหมคนอ้วนแถวนี้
ไม่มีใครอ้วนนะครับไม่มีนะฮะ
เข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่แล้วหาช่อง อาหารให้
ช่องน้อย
มีส้วมมีอะไรเสร็จในนั่นนะ ไม่กี่เดือนหรอกผอมแน่นอนนะเพราะเขาส่งมื้อเดียวไง
เขาส่งตามช่องแค่นั้นใส่ได้แค่นั้น
ใช่ถูกเขาส่งมื้อเดียวกินได้แค่นั้นแล้วก็ปิดประตูด้วยนะ
โอ้โหขังไว้เลยนะห้ามออก
พังอย่างเดียวเลยถ้าจะออก ผอมแน่นอนเลย
โอ้
ออกมาเนี่ยเพียวเลย
เหมือนอย่างหลวงปู่ก็ธุดงค์แต่หลวงปู่ธุดงค์มาเสร็จแล้วท่านก็อยู่แต่ กุฏิไม่ออกไปไหนไง
ไม่ไปไหนฮะ อายุ ตั้งแต่อายุ20กว่า จน80กว่า
อืม
80 85ประมาณนี้แหละ
ครับ
คิดว่าอยู่กี่ปีละ ไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
หลวงตาไป อ๋อ หลวงตาไปเจอ
ใครไปก็เจอ
ค่ะ
จะไปกลางคืนก็แล้วกัน ไม่เจอพอนอนแล้ว จำวัด ไปกลางวันท่านก็นั่งอยู่นั่นแหละ
นั่งรับแขกอยู่นะ
ใครไปท่านก็นั่ง รินน้ำชาให้กินเสร็จ
เสิร์ฟน้ำชาให้ทุกคนด้วย
ถูกคนทุกคนเลย
โอ้โห
บริการประทับใจ
ครับ หลวงตาไปเจอหลวงปู่ตอนช่วงหลวงปู่อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ70นี่แหละ
โอ้ท่านหลวงปู่เมืองยังแข็งแรงอยู่ตอนนั้นครับ
6 70นี่ประมาณเนี้ย แข็งแรงนะ
ฮะ กิจวัตร ประจำที่หลวงปู่ทำเนี่ยที่เป็น ข้อวัดที่หลวงตาเห็นนะฮะ
นะ ที่เห็นใหม่ๆคือนั่งเฉยๆอ่ะ อ้าวถ้าไปกราบท่านก็เอ้ยมาจากไหน ถ้าไปถวายของท่านก็ให้พรไง
ครับ
ท่านถามท่านก็ตอบไง
ฮะ
ไม่ถามท่านก็ไม่ตอบ
อ๋อ
บางคน ถวายเสร็จก็กลับไป
ครับ
ถ้าถามท่านก็ตอบตอบได้ทุกเรื่อง
อืม หลวงปู่คุยสนุกนะฮะ
สนุกฮะ ถ้าอยู่น้อยๆคนนะ
อ๋อ ฮะ
ถ้าอยู่มากๆคนท่านไม่พูดนะ
พูดน้อย
ดูดิ จะไปไหนนะตลอดชีวิตอยู่ได้ไหม
โอ้โห
ใช้เวลา10 ปีตู้ดังระเบิดแล้วแถวนั้นนะ
ไม่ไปไหนเลยนะ
ไม่ไปไหนเลยใน10 ปีเนี่ยดังเลยนะ
ฮะ
เอา5 ปีนี่ก็ดังแล้วเหรอ
5 เดือนนะฮะ
5 เดือนเนี่ย
ลดมาเรื่อยๆนะ
5 เดือนนี่ก็พอดัง ในหมู่เดียวกันนะ
<laughs> อ๋อมันยังไม่พอ
ถ้า 10ปีเนี่ยมันจะไปไกลมากเลยฮะ
อืม
เพราะ10 ปีตู้ถ้าฝึกจริงๆเนี่ยใครมาเห็นต้องโชคดีแน่นอนแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็ฝึกทุกวันไง
อ๋อเพราะอยู่กับไม่ได้อะไรเลยไม่ได้บันทึกอะไรเลย
ไม่ <laughs> บันทึกอยู่ไม่ได้หรอกตัว
ไม่ใช่ไม่บันทึกแบบพลังงานไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเราไม่ได้ไปเจอใครฮะ
ไม่มีเลยนะ พออยู่ในห้อง มันก็อยู่กับลูกกับหลวงปู่
ครับ
อยู่กับลูกพระธรรมอยู่กับลูกเนี่ยพระนะ อยู่กับคำภาวนา
อืม
อยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาอยู่กับบุญนะ
ครับ
แล้วก็นอน
แล้วก็นอน
ถึงเวลาก็เขาก็เอาข้าวหย่อนมาให้กิน
อืม
แล้วก็กิน
ครับ
นั่นเอง
หลวงตาก็ทำแบบนี้ตอนที่หลวงตาอยู่ที่ถ้ำ
อยู่ที่ถ้ำมันกว้างนะตูมัน เท่านี้หรือเปล่า ดูแล้วถ้ำเท่านี้ไหม
ถ้ำใหญ่นะ ก็
พอนี่แหละ
ประมาณนี้ถึงหน้าถ้ำ
โหเดินไปเดินมา ยิ่งมืดแล้วก็ไม่มีใครผ่านนะเขากลัว
ไม่มีใครขึ้นมาหาเลยอ่ะ
โอ้โหผีดุนะทุ
<laughs>
ไอ้ที่มันดุนะเพราะมันเดินไปเดินมาไง
อืม
เขาเห็นก็เลยนึกว่าผีดุ
ครับ
ผีมันไม่ได้ดุนะ ผีมันก็เหมือนมนุษย์นี่แหละ
อืม
มันก็เดินไปเดินมาใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็มันไปจากคนไง ประมาณนั้นแหละ เห็นมันก็วิ่งแล้ว ผีหลอกกูก็วิ่งเลย
<laughs>
มันก็บอกกูไม่ได้หลอกมึงสักหน่อย กูยืนอยู่เดียวกู
อ๋อ <laughs> ทำไมเขาถึงมาทำให้บางคนเห็นนะเรานะ
ก็ผีไงจุ
อย่างเหมือนทำไมไม่เห็นทุกคนทำไมถึงเลือกแค่บางคนเนี่ย
มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ คนอยู่ในนี่ทั้งหมดเนี่ยมันให้เห็นคนเดียวยังได้เลย
อ๋อครับ แต่บางคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็น ทางจิตเนี่ยเราเขาสวดมนต์แล้วเขาเห็นภาพอันเนี้ยดวงวิญญาณเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
มันก็ต้องไปถามคนแถวนั้นน่ะ
ครับ
ว่า คนลักษณะนี้มีไหมอยู่ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม
อืมครับ
ประมาณ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปสัพเพตามสี่แยกหรือตาม บ้าน คนหรือว่าได้ยินข่าวว่าคนตายแถวแถวไหนน่ะ เราก็ไป ช่วยกันไปสัพเพไง
ครับ
คือไปส่งวิญญาณนั่นแหละ คือไปปรับภูมิมันแหละ
อืม
ทุกคนก็ มันก็เห็นด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
ลักษณะนี้นี่ใช่ไหมเราก็ไปถามแถวแถวนั้นน่ะ คนตายเมื่อก่อนเป็นลักษณะนี้มีไหมเขาก็จะเล่าให้ฟัง
อื
มันเป็นอุบัติเหตุอย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณนี้
ม ครับ
คือไปพิสูจน์ในการเนี้ย ตายแล้วไปไหนเนี่ย
ครับ อ๋อ
พิสูจน์ จนว่ามันตายตอนนั้นน่ะเราส่งมันมันไปที่ไหนนะ
โอ้ตามไปดูด้วยว่าจุดหมายไป
มันตามไม่ทันตัวบางทีมันไปไกลนะไปเกิดไกลมากเลย
ครับ โอ้โห
มันไม่ใช่เกิดใกล้ๆเพราะว่ามันมีความผูกพันอยู่ทางโน้นไง
ครับ อืม
เหมือนกับแถวนี้เนี่ย ไปดูแถวเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ย แถว แถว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 
อ่า
แถวแถวแถวน่าน
น่าน
น่านเนี่ย
ฮะ
มันมีถ้ำนึงนะ ที่เขาคอยๆกันนั่นน่ะ เมียยังอยู่ในถ้ำเป็นเทวดาอยู่ ส่วนแฟนเขาน่ะ โอ้
ฮะ
เกือบถึงลาวน่ะไปเกิด
โอ้โห
อนาคตมันจะเจอกันไหมล่ะ
ครับ
แล้วไอ้นั่นเกิดเป็นมนุษย์แล้ว
อืม
ไอ้นี่ยังเกิดเป็นเทวดาอยู่เลย ในอนาคตมันก็อาจจะเจอกันอยู่นะ
เทวดาเขาไม่สามารถเห็นดวงจิตได้
เขาก็เห็นนะเขาไปไม่ได้
อ๋อ
จาตุมมันไปได้แค่6 กิโลแค่นั้นเอง
ครับ
มันไม่ใช่ดาวดึงส์
อืม
จาตุมเนี่ย ยกเว้นไปกับคน เกาะใหญ่นี่มานี่ก็เพียบเลยอ่ะ
<laughs>
แม่นางตะเคียนมั่งอะไรมั่ง
ฮะ
เพราะเกาะมาบุญไง
ก็มาเอาบุญ
ใช่ นั่งรถมาด้วยไง
อืมรถว่าง
ขับแทนนั้นด้วย
โอ้โหฮะ
วันหลังเปลี่ยนหน่อยให้ขับช่วยขับหน่อยเองก็นอนไป
<laughs>
ดีไหม
นอนมาแล้วด้วยฮะ
นอนหลับไปด้วยขับไปด้วยใช่ไหม
ฮะ <laughs> มันจริงใช่ไหมหลวงตาที่ว่าคนเห็นเราเป็นสาวอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานเนี่ยมีคนเขาจ้องเนี่ยก็บอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กเขาจ้องใหญ่เนี่ยนะ
โอ้ ตัวเขาเล็กอยู่แล้ว มันก็เหมือนเด็กอยู่แล้วไง
อ๋อ ฮะ <laughs> มีคนถามว่า พระจักรพรรดิเนี่ยครับต้องซ้อนอยู่หลังหลวงปู่เสมอ หรือไม่หรือสามารถ มีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หรือสามารถอยู่ตรงไหนได้เงี้ย การจัดวางตำแหน่งนะครับ
จักรพรรดิ ตำแหน่งจักรพรรดิมีอยู่ทั่วไป
ครับ
เพราะเต็มแผ่นดินไง ไม่มีองค์ไหนไม่เคยเป็นจักรพรรดิหรอก
ครับ
และองค์ข้างหน้าอีก รู้กี่องค์มันนับได้ที่ไหน ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ใครนึกถึงหรือใครสวดเนี่ย จิตเขาก็ซ้อนเป็นจักรพรรดินะ แต่มันทรงไม่ได้ไง
ครับ
เพราะจิตมันไวอ่ะ ขนาดสวดสวดสวดอยู่มันยังไปนู่นไปนี่เลย
โอ้โหและการที่เราจะทรงให้มันชินนี่คือมันต้องกำหนดเลยหลวงตา
โอ้โห ถ้ามันได้แล้วก็ การเวียนว่ายตายเกิดมันเด็กๆเลย ตายปั๊บเกิดเลยปุ๊บก็เลยก็ได้
ครับ
ไม่เกิดก็ได้
ถ้าเกิดเราอยากทดสอบนะหลวงตาว่าที่เราสวดจักรพรรดิเนี่ยคือเราอยากให้ใครก็ได้เห็นว่าเราเนี่ยทรงเครื่องจริงไหมกำลังจักรพรรดิเนี่ยอยู่กับเราจริงไหมอยากให้คนเห็นเราทรงเครื่อง
อธิษฐานดิ อธิษฐานทุกวันดิ
ครับ
อธิษฐานทุกครั้งที่สวดดิ
อธิษฐาน
ใช่
ครับ
มันจะวันสองวันนะอธิษฐานไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็สวดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาเห็นน่ะ
ครับ คือบางทีอยากพิสูจน์แต่ไม่รู้ว่าจะพิสูจน์เรื่องอะไรดีอย่างเงี้ย
ไม่ใช่พิสูจน์วันเดียวไม่เห็นกูก็เลิกสวดแล้วนะไม่ใช่
<laughs>
คือฝึกอะไรก็ตามมาฝึกจนให้รู้ท่านบอก
ครับ
อย่าห้ามหยุดเลย
ฝึกจนกว่าจะรู้จนกว่าจะชำนาญในเรื่องที่เราฝึกนะ
ถูก ไม่รู้ห้ามหยุด ไม่รู้ชาตินี้ก็ชาติหน้าก็รู้แหละ
หลายคนก็ท้อไปก่อนที่จะรู้เงี้ยนะ
โอ้มันต้องกินลูกท้อก่อนนะ มันจะได้ไม่ท้อไง คุณอย่าลืมบอกเขาด้วยนะ ถ้าเขาท้อ
ครับ
แต่หน้านี้มันไม่มีขายนะเนี่ย มันมีที่เขาอบไว้
ท้อไว้ให้ลิงถือนะ
ใช่ ท้อไม่ได้
ท้อไม่ได้
ไม่ได้เพราะตาย
อืม
เตรียมตัวตายฮะ คุณตายแล้วคุณก็เอาใครไปด้วยไม่ได้หรอก
ครับ
ขนาดตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดเลยนะ ตายแล้วไปไหนยังไม่รู้เลย
เพราะสุดท้ายแล้วจริงๆเราฝึกเพื่อเตรียมตัวตาย
ไม่เห็นเนี่ยไม่ชีนะ
ฮะ
แกจะรู้แล้วแกตายอ่ะ แกนั่ง
ไม่รู้ฮะ
เพลินๆอยู่ แกก็คว่ำหน้าลงฟึบแล้วก็หายไปเลย
ไปเลย
แล้วก็ไป พูดไม่ได้นะ แผลแกกันแล้วกัน
อืมครับ โอ้โห
ความตายไม่แน่นอนอย่านึก ว่าท่าน นั่งอยู่แล้วจะไม่ตายนะ
ครับ
ถ้ามันมาแล้วตายนะทุก
อืมครับ
ถึงอายุไข อายุไขที่ สร้างไว้ในอดีต อยู่แค่นี้แค่นี้
ครับ
ถ้าอยากอายุยาวไม่ยากหรอกอยากอายุยืนนะ อยู่กับพระก็แล้วกัน อย่าไปทิ้งพระ นึกถึงท่านบ่อยๆ
ครับ
อายุยืนแน่นอนแล้ว
เราห้อยพระเราต้องนึกถึงพระด้วยใช่ไหม
อ้าวพระท่านสว่างไง ถ้าจิตเราอยู่กับพระเนี่ย สัพพวิชาในพุทธศาสตร์เนี่ย มันอยู่ที่พระนี่ละทุกอยู่ที่ไหนหรอก
ครับ
ในอนาคตคนเรียนธรรมะ เขาไม่อ่านหนังสือกันนะจ๊ะ เขาไม่เรียนด้วย พอเรียนแล้วมาด่ากันไง ใช่ไหมเรียนก็มาหาเรื่องกันไปแล้ว เขาจะหยุดเรียนกันค่อยๆหยุดลงแล้ว
ครับ
เริ่มมาสวดมนต์ภาวนาแล้ว
อืม
เพราะมันไม่ได้ผลไง
ครับ คือมาฝึกปฏิบัติเอาเลยไม่ต้องไปเรียนรู้จากในตำรา
ไม่ต้องฮะ
นะฮะ
ถ้าท่านเรียนมากท่านมีตำแหน่งมากท่านก็คิดมากละ ท่านก็หาวิธีคิดที่จะต้องเอา ทรัพย์เอาอะไร ของใครก็ได้ไง คือคนเรียนมากเนี่ยถ้าขาดศีลธรรมเนี่ย ทำให้วุ่นวาย ทั้งตำบลทั้งอำเภอ
ครับ
ทั้งจังหวัด ทั้งประเทศทั้งโลกนี่แหละ สังเกตไหม คนที่เรียนมากอ่ะ มันเรียนเนี่ยมันคิดเนี่ย เหมือนคนเล่นหมากฮอตนะ มันชิ้นตายหมดเลยถึงนู่นเลยไง แต่เราไม่ได้เรียนเราคิดไม่ออกสู้มันไม่ได้
ครับ
เราไปทำธุรกิจกับพวกนี้เนี่ย เจ๊งไหม มันอยู่ที่การเรียนเพราะฉะนั้นอย่าไปเรียน
ครับ
อันตรายระหว่างดีกับไม่ดีไง
อ๋อครับ
ถ้าโลภมากอะ เรียบร้อยแล้วฮะกูเอาไม่เลิกฮะ เอาทุกอย่าง กูได้เปรียบกูก็เอาทั้งนั้นน่ะ <laughs> จริงไหมล่ะ
ครับ